มันเป็นทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบในตัวเดียวกันแน่ข้อได้เปรียบแน่นอนมันเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแต่ข้อเสียเปรียบแน่นอนมันต้องโดนเอาไปเปรียบเทียบ
เออ ใช่ อืมใช่ ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังครับ
ครับผมแอดไก่นะครับบ่นบ้าภาษาหนังครับผม
เช่นเคยครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์รอบสื่อ
ครับผม
เรื่อง Mean Girl
นี่ครับ
แหมก๊วนอะไรนะ
อ่ะก๊วนสาวซ่าครับก๊วนสาวซ่า
ก๊วนสาวซ่าวีซะไม่มีแน่นอนนะใครที่เคย
ใช่ครับ
รู้จักชื่อเนี้ยก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นหนังที่สร้างมาจากหนังที่เคยทำมาแล้วครั้งนึงเมื่อปี
อ่า เคยทำมาแล้วใช่
2004 ชื่อเรื่องเดียวกันเลย
ใช่
Mean Girl
ใช่
หนังที่เป็นหนังที่เรียกว่าหนังวัยรุ่นยุคนั้นที่ทำให้ลินด์เซย์ โลฮาน
ใช่
โด่งดังแล้วก็ตัวประกอบอีกหลายๆคนที่ทุกวันนี้ก็กลายเป็นดาราคุณภาพหมดเลยไม่ว่าเป็นราเชลแมคอดัม
อืม ใช่ อืม อ่าใช่ครับ
หรือว่าอแมนดา
อืม
ที่ได้รางวัล หลายๆรางวัล
รางวัลเอมมี่รางวัลอะไรมาอืม
ไป อะไรพวกนี้ ไปดังในซีรีส์คือเล่นไปกลายเป็นดาราคุณภาพไปเลยพูดง่ายๆโอเค
อ่า ครับ
เนื้อเรื่องแน่นอนเป็นเรื่องราวของ วัยรุ่น high school ที่ต้องเจอเรื่องราวคล้ายๆที่เราดูกันหลายๆเรื่องแหละก็คือมีแกล้งมีบูลลี่มีอะไรหลายๆอย่างแต่เรื่องนี้ตอนนั้นจำได้ว่าเด่นมาก
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ อืมอืม
เด่นมากแล้วก็สนุกมากเรียกว่าหลายๆคนที่เล่นเรื่องนั้นก็แจ้งเกิดไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ลินเซย์ โลฮานเองก็ดูดีแล้วก็เด่นมากๆในเรื่องนี้ในหลายๆเรื่องของเธอนะทั้งหมดนะเรื่องนี้ของเธอเนี่ยถือเป็นหนังที่ดูดีมากๆเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องเรื่องย่อหลายคนน่าจะรู้กันแล้ว
อืม อ่า อืม อืม อ่าครับผมประมาณนี้อืม
รู้จักกันแล้ว ทีเนี้ย เอากลับมาทำใหม่
อ่า
มันมีอะไรดีมันมีอะไรที่ทำให้ทำกลับมาทำใหม่
ใช่ เพราะถือว่าเป็นหนัง reboot ใหม่ที่เร็วแทบจะเร็วมากนะปกติคำว่า reboot นี่โอ้โหมันต้องห่างกว่านี้หรือไม่รู้ว่าเพราะตัวเองอายุว่ามากแล้วเพราะทันดูตอนนั้นแล้วก็มาทันดูตอนนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ตอนนั้น2004อันนี้ 2024 20 ปีพอดีอืม
อ่าใช่ ตอน 20ปี เพราะปกติ reboot นี่โอ้โหมันห่างกว่านี้นะเวลาที่เอาเรื่องไหนมาทำจนบางคนในรุ่นนั้นน่ะไม่ทันดูแล้วเหมือนอย่างเขาวก่อนนู้น
อืม
เบนเฮอร์แล้วกันอ่ะ
อืม
แสดงว่ายุคก่อนไม่ทันดูก็กลับมาดูอีกรอบแต่พอกลับมาอีกรอบมันก็จะมีปังบ้างไม่ปังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่มันเป็นคล้ายๆว่า ทั้ง
ยุคสมัย
มันเป็นทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบในตัวเดียวกันแน่ข้อได้เปรียบแน่นอนมันเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
เออ ใช่ อืมใช่
แต่ข้อเสียเปรียบแน่นอนมันต้องโดนเอาไปเปรียบเทียบ
ใช่ใช่
แต่เรื่องนี้บอกได้เลยทุกคนรู้เรื่องย่ออยู่แล้วเรื่องย่อนี่เล่าไปพอ
อืม
ไปคร่าวๆแต่ว่าเอามาเปรียบเทียบกับต้นฉบับได้ไหม
อืม
อ่ะให้ไอ้ไก่ก่อน
มันพูดยากเนาะจริงๆแต่ถ้าถามว่าอยู่ในยุคก็จริงแต่ผมก็จับไม่ค่อยได้นะครับจำรายละเอียดไม่ได้มากเท่าไหร่เพียงแต่จะบอกว่าความรู้สึกอันเนี้ยมันก็ยังสดใหม่และอย่างหนึ่ง
<laughs>
ต้องยอมรับนะว่าเขากลับมาทำครั้งนี้ทำเป็น musical
อืม
พอทำเป็น musical มันดึงความรู้สึกออกมาได้มากกว่า ปกติเป็นคนไม่ดูนะหนัง musical เป็นคนที่แบบแต่ถ้าดูเรื่องไหนเนี่ยโดนทุกเรื่องเลย
แต่เรื่องนี้ก็โดนอีกแล้ว
โดน เรื่องนี้ก็โดนผมเป็นคนที่ไม่ดูหนัง musical เอาไว้ท้ายๆเลยแต่เมื่อไหร่ที่ดูเนี่ยทุกครั้งจะโดนแล้วเรื่องนี้มันรู้สึกว่าความเป็น musical เนี่ยมันทำให้หนังมันน่าสนใจขึ้นมาก
ทำให้น่าดูตั้งแต่ฉากแรกๆเลยเนาะยังนั่งหันมามองหน้าไอ้ไก่เฮ้ยเรื่องนี้เอาเว้ยเรื่องนี้ได้เว้ยเพราะว่าฉากแรกๆมันทำออกมาแบบเฮ้ยได้เว้ยปังเว้ยอย่างนี้ทั้งรอดเรื่องไอ้ยทั้งเรื่องไม่รอดทั้งเรื่องรอดแน่ๆแล้วก็รอดจริง
ๆใช่ เอออันนี้โอเค อืม อืม ใช่ ก็รอดจริงๆนะจะต้องยอมรับว่าในฉากที่เป็นการที่ทำแบบมันเหมือนจะบอกเหมือนดูมิวสิกวิดีโอก็จริงนะแต่มันดูจริงจังจังหวะมันได้หมดชอบตรงที่ว่าแต่ละช็อตอะเวลาหันไปปุ๊บแล้วก็เริ่มเลยอะ
ๆไป แล้วก็รับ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 เลยแล้วพอตัดร้องเพลงปุ๊บเข้าฉากต่อเนื่องได้หมดเลย
มัน รับใช่ มันเนียนดี
อืมมันเนียนดีดีดี
มันเนียน ก็โอเคเลยล่ะแล้วก็ถ้าถามว่าในความรู้สึกอื่นคือต้องบอกได้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวนี้ก็สุดยอดจริงๆนะครับผมสามารถที่จะทำให้เราได้เห็นการจดจำหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะ คือจริงๆตอนแรกก็โมโหก็เกลียดนะแต่บางทีมันก็เกลียดไม่ลงไอ้ความน่ารักในความจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม มันคือชีวิตวัยรุ่นน่ะชีวิตวัยรุ่นน่ะแต่ละคนน่ะ
อืม อืม
ทำอะไรที่ผิดพลาดทำอะไรที่สุดโต่งมาเยอะแยะทั้งนั้นแหละแต่สุดท้ายอะถ้ารู้จักยอมรับแล้วก็ขอโทษ
เออ อืม อ่าใช่
มันก็คือแค่นั้นจริงๆ
ก็คือแค่นั้นนั่น
แล้วหนังเรื่องนี้มันก็ย้ำตรงนี้สุดๆเลยนะคุณแค่ยอมรับและขอโทษ
อืมย้ำ ใช่นะนั่นแหละก็คือประเด็นหลักๆเลยแต่ถ้าถามว่าในส่วนของประเด็นที่มันเหมือนกับมีคำคมสอนไปด้วย
อืม เยอะเยอะเยอะ
มีคำคมสอนไปด้วยในตัวก็ถือว่าเอามาใช้ได้นะคำคมหรือว่า คำที่เขาพูดเป็นประโยคเด็ดอยู่ในหนังเนี่ยก็ถือว่าเอามาใช้กับชีวิตจริงได้อย่างเรื่องของการที่ มีการนอกจากคำว่าขอโทษเนาะมันก็จะมีในเรื่องของการพูดในจะเรียกว่ายังไงเดีย โอ้บางทีคือมันมีหลายช็อตนะแต่ว่าช็อตที่จบท้ายอ่ะช็อตที่จบท้ายตอนที่เดินออกมาพูดแล้วก็บอกว่าเอออะไรนะดู
นะฮะ เปลี่ยนแปลง
เออเปลี่ยนแปลง
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองซะอะไรเงี้ยเออ
รู้สึกวันนี้จะเบลอ เอออะไรประมาณนั้น ต้องไปดูแหละครับต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็คือผมแต่งตัวไม่เข้าทีมด้วยเรื่องของเรื่องคือไปธุระมาแล้ว
อืม ไปงานอื่นหลายงานอะไรประมาณเนี้ย
เออ เราก็ไม่คิดว่าจะมาทันด้วยซ้ำตอนแรกนะครับผม
อืมใช่ครับมีแต่ผมคนเดียวที่เขาติด
<laughs> ก็เลยไม่ได้สีชมพูมาแต่ก็โอเคนะหนังโดยรวมนะอ่ะลองแอนก็ดูพูดก่อน
ก็ ถ้าพูดนะอันนี้ไอ้ไก่บอกว่าอาจจะลืมไปบ้างแล้วแต่เผอิญว่าแอดโก้ไม่ลืมเลยเพราะว่าเป็นคนที่ชอบลินเซโลฮานมาก
อ่า อืม
หนังของเธอหลายๆเรื่องดูแล้วสนุกมากแล้วเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของเธอด้วยซ้ำมั้ง
อืม อืม
ที่เธอเล่นมานะไม่ว่าจะเป็นเฮอร์บี้ไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่น
ไม่คือกำลังจะบอกว่าส่วนตัวจำเฮอร์บี้ได้แม่นเพราะชอบรถอืม
อ่าเฮอร์บี้เฮอร์บี้ นะใช่เฮอร์บี้เฮอร์บี้แล้วก็เรื่องนี้แต่เรื่องเนี้ยถือว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของเธอเลยก็ว่าได้แล้วเธอก็มาให้ได้ชื่นใจด้วยไม่ถือว่าเป็น
อืม
spoil นะเพราะว่าหนังก็บอกตรงๆอยู่ในเครดิตเลยว่าเธอมาแต่ว่ามาในฉากไหนอะดูแล้วกันเพราะปรบมือกันลั่นโรงเลยตอนที่เธอมาเอาเป็นว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับเลยนะครับหนัง
อ่า อืม อืม อ่า
เรื่องเนี้ยเนื้อเรื่องเดียวกันบอกได้ว่าเนื้อเรื่องเดียวกันแต่ว่าความสนุก
อืม ถึงเรียกว่ารีเมคไง
ถือว่ารีเมคเนื้อเรื่องเดียวกันแต่ว่าความสนุกอ่ะมันคนละบริบทกันอันนั้นคือหนังยุคปี
อ่า ใช่
2000 อันนี้คือหนังยุคปี 2024 ดาราแต่ละตัวที่มารับบทที่เคยรับในภาคแรกทุกคนมีดีของตัวเองหมดเลยแม้กระทั่งน้องนางเอกที่หลายคนมองว่าอุ้ยตายแล้วทำไมนางร้ายเด่นกว่าอีกอะ
หนังอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
เธอก็มีความเด่นและความสามารถของเธอในระดับหนึ่งนะแล้วก็นางร้ายแน่นอนเรจิน่าอันเก่านี้เรเชลแม่กระดังทำไว้ดีมากอันนี้เขาก็ทำได้ของเขาเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ โอ้ราเชลแม่ก็น่ารัก ทำได้ดี
หนังมันมีดีในตัวของตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบภาคแรกมีความสนุกมุกฉ่ำโบ๊ะเพลงเพราะและใดๆเลยนะฮะที่ผมยกให้เป็น
อืม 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 อืม
MVP คือคนนี้
นี่ครับเล็กนิดเดียวนะ
ที่อยู่ที่นิดเดียวแต่จริงๆในหนังเด่นมากในหนังเด่นมากและเธอคือใครรู้ไหมเธอก็คือคนที่ให้เสียงโมอานา
เดี๋ยวขึ้นรูปใหญ่ให้ อ่าใช่
นั่นเองเพราะผมชอบเธออยู่แล้ว
เดนิสในเรื่อง
ก่อนหน้านี้ก็มีหนัง Netflix เรื่องนึงเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ด้วยละกันว่าเรื่องอะไรเรื่องนั้นก็เป็นหนังดีหนังเกี่ยวกับการร้องเพลงเธอได้โชว์พลังเสียงร้องเรื่องนี้เป็น
อืม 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 อืม
musical รู้เลยว่าทำไมต้องเอาเธอมา
อ๋อ ใช่
เพราะเธอคนเดียวนี่แหละร้องเด่นเลย
คือจริงๆการร้องของเธอเด่นที่สุดในหนังแล้วล่ะมันจนทำให้บางช่วงเฮ้ยนางเอกเราหายไปไหน
และหนัง
นางเอกโดนกลบนางร้ายโดนกลบกลายเป็นตัวประกอบ
<laughs> แทบจะเป็นนางเอกเลย
ใช่บางช็อตมันก็เลยกลายเป็นการแบ่งสัดส่วน
ใช่ใช่ เนี่ยเอาไปซ่อนนะเนี่ยเอาไปซ่อนนะเนี่ยจริงๆแล้วเธอ
เอาไปซ่อนเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์อ่า
แล้วที่รู้จักเพราะรู้เพราะตอนแรกนะ
อืม
ที่ยังไม่เห็นหน้าหนังเห็นแต่แค่เนี้ยไม่รู้ว่าเธอมาแต่พอเห็นในหนังเอ้า
อืม อืม เอ้าอยู่
รู้จักผมรู้จัก
เล็กนิดเดียว อืม
<laughs> ก็เลยเอ้าเฮ้ยไอ้นี่น้องโมนานี่หว่าตายแล้วกลายเป็น
แล้วก็ ใช่ก็ถือว่าแบบ
ดีเลย
ดีเลยดีเลยแต่กำลังจะบอกว่าอีกนิดนึงนะไม่ทันไม่รู้ว่าทันสังเกตหรือเปล่าช็อตสุดท้ายอ่ะช็อตที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เพลงสุดท้ายนั่นคือ long shot ที่สวยมาก
สวย
long shot ที่แบบปุ๊บปั๊บรับแล้วก็ long shot แล้วก็จะวนกลับมาเรื่องเดิมโอ้หนังเรื่องนี้แบบนี้ก็มี long shot นะโอ้กลายเป็นว่า
ถึงบอกว่าเป็นหนัง musical ที่ใช้ความเป็น music ของตัวเองได้เยี่ยมยอดเลยแล้วก็ดีมากเลย
ดีมากเยี่ยมยอดมาก อืม
หลายคนที่อาจจะให้คะแนนน้อยเพราะเอาไปเปรียบเทียบแต่ผมไม่อยากให้เปรียบเทียบเลย
อืม อืม อืมมันคนละเรื่องแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าไม่เคยดูก็ดูเรื่องนี้ไปเลยจบรู้สึก
มีดีในตัวเองจริง
happy แน่ผมก็บอกได้เลยหรือว่าจะไปดู
หรือดูแล้วอยากจะย้อนไปดูใน Netflix ก็ยังมีให้ดูอยู่นะ
ใช่อ่า
ก็สนุกได้เหมือนกัน
อืมนั่นเอง
เอาว่าคนละอารมณ์ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องของบริบทนั่นคือบริบทเมื่อปี
อืม ใช่
2000 นี่คือบริบทปี 2024 โอเค
ใช่ 2024 อ่ะโอเคก็ถือว่า
สั้นๆอย่างนี้แล้วกันว่าออกมาจากโรงแล้วความรู้สึกมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มีความสุข happy
มีความสุข happy ผมเชื่อได้หลายคนที่ดูวันนี้คือมีความสุข happy มากเพราะว่าหลายคนปรบมือกันลั่นหลายคนมันช่วงเวลา
ทั้งปรบมือทั้งหัวเราะทั้งอะไร
ใช่ มันเป็นการดูหนังที่มีความสุขแล้วก็หนังแบบนี้ก็คือมันถึงจะมีเรื่องราวมีเหตุการณ์อะไรแต่พอดูจบแล้วมัน feel good มัน happy มันก็ทำให้ชีวิตเรา happy ขึ้นได้นะอันนี้ก็ถือว่าแนะนำนะสำหรับเรื่องนี้เลยถือว่าเป็นเรื่องที่แนะนำ
ได้ Mean Girls
อ่า
ก๊วนสาวซ่าวีนซะไม่มีนะฮะเข้าฉายวันที่
อืมใช่
14 กุมภาพันธ์กุมมือใครสักคนมาดูได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่อ๋อโอเคเพิ่งเห็นโปรโมชั่นก็ด้วยอ๋อแต่โปรโมชั่นเรื่องนี้ไม่ได้เข้าเนาะแต่ก็ไปดูกันนะครับ 14 กุมภาพันธ์นี้
ใช่ใช่ โอเคนะครับ ครับ
อีกไม่กี่วันนี้โอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายนี้
ขออนุญาตขอบคุณ
โอเคครับ
เช่นเคยขอบคุณสถานที่กับพารากอนซีนีเพล็กตรงนี้ที่ให้ใช้พื้นที่นะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ขอบคุณ UAP
ขอบคุณสลับค่าย UAP
ใช่ครับ
ทำเนียบหนังดี ใช้สโลแกนนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ใช่ โอ้ 20 กว่าปีแล้วนะไอ้ทำเนียบหนังดีนี่
<laughs> ใช่
แล้วก็ดีจริงโอ้บอกนิดนึงเพิ่มไปเลยแล้วกัน ปีเนี้ยพอได้ดูหนังตัวอย่างไหม
ตัวอย่างไล่มาทุกเรื่องปีนี้น่าจะเป็นปีของ
โอ้โห UAP สุด
UAP
น่าจะเป็นปีของ UAP
ค่ายอื่นอย่าน้อยใจได้แต่ดูตัวอย่างแล้วปีนี้น่าไล่มาเลยเอาไหนๆก็ไล่ไล่ไล่เลยก็ได้เอา
โอ้โหเมื่อ กี้แบบเห็นตัวอย่างแต่ละเรื่องนี่ว้าวทั้งนั้นเลยนะ
จำได้เรื่องอะไรมั่ง เอา Fall Guy
Fall Guys โอเค
หนึ่ง อ่า
ไม่รู้ผมติดใจการ์ตูนก็มีกังฟูแพนด้า
อ่า
กังฟูแพนด้าไม่พอก็ยังมี
บ๊อบมาเล่
บ๊อบมาเล่โอ้บ๊อบมาเล่นี่ผมรอดูอันนี้รอดูเลยล่ะ
ดูแล้วขนลุกเลยนะ ดูแล้วขนลุกอยู่แล้วก็ยังมี
แล้วก็มีIf ที่เป็น
If ฮะ
โอ้น่ารักใช้ย่อย
If ผู้กำกับไม่ธรรมดานะจอห์นอะไรเซซิกี้สกี้อะไรสักอย่างนี่แหละ
ที่
มากำกับได้เลยโนใช่ใช่เควส
ไมเคิลเอ ควเพรส
ใช่
โอเค
พูดง่ายๆคือไล่มานี่โอ้ปีนี้ UAP
เมื่อกี้ ที่ไม่ได้ดูตัวอย่างแต่เข้าแน่ๆก็คือมินเนี่ยน
อืม
คิดดูดิชื่อหนังแต่ละเรื่องนี่5เรื่องเลยโอ้โห
UAP ทำเนียบหนังดี
นำแน่ๆปี
<laughs> ยอมฮะยอมฮะปีนี้ยอม
นี้น่าจะโอ้โหมาแรงแล้วก็ต้องเรียกว่าโอ้โหน่าจะครองตลาดเพราะว่าพอเริ่มต้นปีมาเวลาเราดูหนังเขาเรียกว่าไงนะมันไม่เหมือนเวลาเราดูหนังตัวอย่างไม่เหมือนกับดูหนังรอบปกติเพราะถ้าเกิดดูหนังในรอบสื่อนะเขาจะมีเฉพาะค่ายเขาไง
อืม อืมใช่ใช่ใช่
เวลาเราดูอะค่ายอื่นมันก็จะมีจริงๆก็มีนะสาก็น่าสนใจแต่มันเป็นหนังอาร์ตซะเยอะไงมันก็จะน่าสนใจอีกแบบแต่พอมาดูเจอค่าย
อืม อืม
UP รอบนี้เนี่ยโอ้โหว้าวเลยล่ะ
ยอมเลยว่าปีนี้ทั้งปีน่าสนใจทุกเรื่องแล้วก็น่าจะเป็นปีที่ดีของ
น่าสนใจ
UAP อ่า
ก็โอเคลองไปตามดูครับใครรอดูเรื่องไหนใครดูอะไรยังไงและอย่างหนึ่งวันนี้มีซูเปอร์โบว์ใช่ไหมก็มีตัวอย่างที่แบบร่อนอินเทอร์เน็ตเต็มอินเทอร์เน็ตเลยล่ะหลายเรื่อง
ใช่ ใช่ใช่ เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่ากระตุ้นความอยากดูของหนังซัมเมอร์ปีนี้
หนังใหญ่ๆปีนี้เริ่มมาละ ใช่
ได้น่าสนใจมากๆโอเค
ได้หลายเรื่องเลย เนาะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สุดท้ายฝากเช่นเดิมครับใครที่กด subscribe กดไลค์ให้อยู่แล้วนะครับมาคอมเมนต์ขอบคุณมากๆส่วนใครที่ยังผ่านมาเจอก็อย่าลืมนะครับกดให้นิดนึงนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบสไตล์แบบนี้การพูดคุยที่เราพูดแบบตรงไปตรงมาคุยกันแบบโอเคพอปากของคอไม่อยากสปอยไม่อะไร
รีวิวความรู้สึกได้
ใช่ครับเพราะว่าเน้นออกมาปุ๊บแล้วพูดเลยไม่มีสคริปต์เนี่ยคือไม่มีสคริปต์กันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> เพราะฉะนั้นยืนบางทียืนนึกยืนเอออะไรว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สดๆฮะก็ง่ายๆ
อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเนาะ นี่คือสดมากเพราะว่าบางทีการที่คือถ้าพูดง่ายว่าถ้าเตรียมตัวผมเชื่อได้ว่าถ้าเตรียมตัวโดยที่ไม่ออกหน้ากล้องเลยนะการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยมันหาข้อมูลมาได้เยอะแยะมากมาย
อืม ใช่ครับ
แต่อันนี้คือมาแบบไม่สคริปต์เอาความรู้สึกล้วนๆเนาะก็เลยจะบอก
เอาเป็นว่าอันไหนที่มันอยากจะเพิ่มเติมอาจจะไปเขียนลงในเพจให้ได้อ่านกันเอาอย่างนั้นดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
งั้น วันนี้ก็คงไม่แค่นี้แหละ
โอเคแค่นี้ละบ๊ายบาย
ไปก่อนละกันขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ สวยสวย
สวย
เนี่ยหล่อจริง
ใช่แต่จริงก็ดูดีหมดอ่ะจริงๆตัวร้ายก็ดูดี
ดูดีดูดี
ตัวร้ายดูดี
Get in, loser.
Mean Girl ก๊วนสาวซ่าวีนซะไม่มี อันดับหนึ่งอเมริกา 3 สัปดาห์ซ้อน
Celine Dion.
No.
Beyonce.
14 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
Okay. Bye. I love you.